Oh my God, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my whole life.
ช่วยลดผลกระทบน้ำท่วมพื้นที่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาตั้งแต่อำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
โอเคครับก็สวัสดีชาวที่น้องทุกท่านด้วยนะครับ ช่องในตังใจให้นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft เอาชีวิตรอดนะครับ
ลงมาถึงจังหวัดสมุทรปราการ รวมถึงในกรุงเทพและปริมณฑล
ไปเลยครับ
และป้องกันไม่ให้น้ำเค็มเข้าไปส่งผลกระทบต่อแม่น้ำเจ้าพระยา
อุ้ยชิบหาย ไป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  ไปกัน
โอกาสนี้องคมนตรีและคณะไปที่วัดคันลัดซึ่งเป็นพื้นที่ที่ได้รับประโยชน์จากโครงการประตูระบายน้ำคลองวัดโพ
เอ้ย ไปหานี่ดีกว่าตัดไปหาตัดไป
สำหรับจังหวัดสมุทรปราการมีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหลายโครงการ ทั้งโครงการพัฒนาด้านแหล่งน้ำ ด้านสิ่งแวดล้อม
อ่าฮะนี่ไง
ด้านคมนาคม ด้านสาธารณสุขด้านสวัสดิการสังคมและการศึกษา
หมู่บ้าน ABC นะครับ หมู่บ้าน ABC อุ้ย EP 1 ครับวัน
สำนักพระราชสำนักดิฉันดาราการทองลิ่มสวัสดีค่ะ
นี้ผมจะสร้างกำแพงสร้างบ้านนะครับ วันนี้จะมาฆ่าไก่ เสียงรบกวนแล้วก็ขออภัยด้วยครับ โอ้ดีชาวบ้านนะฮะ มีชาวบ้านแร่อะไรบ้าง
การทำข้าวแคบในสมัยก่อนนั้นเป็นการทำอย่างง่าย
โอ้ เลเวล 1
โดยใช้แป้งข้าวเจ้าปรุงรสเพียงเกลือเท่านั้น ส่วนอุปกรณ์ที่ใช้คือ เครื่องโม่แป้ง ใช้โม่ข้าวเจ้าให้ได้แป้ง
โอ้นี่บ้านอะไรเนี่ยครับ
ภาชนะแช่แป้งที่โม่แล้ว เตาและหม้อสำหรับละเลงแป้ง
หากล้องผมจะได้ไปหา
และผ้าขาวบาง
ไปสร้างบ้านตรงใกล้ๆบ้าน ABC
รองรับแผ่นแป้งตอนละเลง
คือกระตุกกระตุก
ที่ตากแป้ง เมื่อแป้งสุกแล้วก็นำไปตากให้แห้ง
เดี๋ยววันนี้จะมาสร้างกำแพงนะครับ
ซึ่งพื้นที่ตากแห้งก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละบ้าน
มาสร้างกำแพง วันนี้จะมาสร้างกำแพง
และเมื่อแห้งแล้ว
ของบ้านนะครับ
ทางบ้านก็จะเก็บไว้ในตะเข่งเพื่อให้ระบายอากาศเก็บไว้ได้นาน
มีแมวด้วยนะครับมีแมวก็จะเลี้ยงนะครับ นี่
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพ
ต้นไม้ต้นไม้ มีวัวมีหมูนะครับ
ของประตูระบายน้ำคลอง
มีโกเรมด้วยครับ นี่โกเรมโกเรมแต่อย่าไปตีเลยนะ
ที่เกิดจากฝนตกหนัก อิทธิพลของพายุดีเพรสชันประกอบกับเป็นพื้นที่ทุ่งรับน้ำ
สวัสดี นี่เราไปดูในนี้กัน
ข่าวเที่ยงของเราเป็นนายตำรวจท่านนี้คุณผู้ชมฮะแกเป็นจ่าและแกก็ไปช่วยราชการก็คือหน่วยสวาทชุดปฏิบัติการพิเศษของจังหวัดตรัง
โอ้ วันแรกก็ได้นี่มานะครับเล็ก
เดิมทีเนี่ยแกเคยเป็นจ่าที่ผับแห่งนี้ครับก็คือคันทรีโฮมที่จังหวัดตรัง
เอานี่มา
และเมื่อคืนจ่าคนดังกล่าวเปิดภาพที่เกิดเหตุขึ้นมาเลยฮะแกเข้าไปเที่ยวผับแล้วแกเอาปืนไปด้วยจ่าชุติพลนาคแก้วหรือว่าจ่าเบสถึงแม้ว่าตัวแกจะมีตำแหน่งเป็นงานป้องกันและปราบปรามสภ.
มาเลยครับ เรียบร้อย ติดไปวันนี้ไปตัดต้นไม้กัน โอ้ยหิว
ห้วยหนองเอื้องที่ตรังเห็นบอก
กินขนมปังเลยแล้วกัน
แต่เขียนไปช่วยราชการที่ชุดปฏิบัติการพิเศษสายตกหรือว่าหน่วยสวัสดถามว่าภาพที่คุณผู้ชมเห็นในการช่วยเหลือเกิดอะไรขึ้น
มันก็ยังไม่อิ่มอะครับตกคำ ได้เนื้อมาเนื้อวัวเดี๋ยวบอกฆ่าแกะนะ
จ่าคนนี้
คนสร้างที่นอน
คุณผู้ชมฮะยิงนักท่องเที่ยวตายครับ
ฆ่าให้หมด
คนที่ตายชื่อว่าคุณจิตรกรและเพื่อนของเขาก็เจ็บให้ดู
เฮ้ยหมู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 
จิตรกร
ไอหมู
9 นัดซ้อนนะฮะ
เจอร่องรอยถูกยิงทั่วตัวนะคะคุณผู้ชมแล้วในที่เกิดเหตุ
ไอ้ดู สัตว์เหี้ย สัตว์เอ้ย
กระดูก
ฆ่าให้หมดโอ้นี่มีเด็กด้วยนะครับนี่
ล้ม ถูกยิงที่อกซ้ายสะโพกขวา
เด็ก ชาวบ้านเด็กนี่นี่ฆ่าหมูให้หมด
หลัง3 นัดใต้คาง2 นัดใต้รักแร้1นัดและที่ใบหน้าที่หางคิ้วขวาอีก1นัด
นะอย่า
นี่
มีอะไรบ้างเอ่ย
และนี่คือในที่เกิดเหตุคุณผู้ชมเห็นแล้วว่าญาติเองเนี่ยของคุณจิตรกรทันทีที่เดินทางมาถึงแก
อ๋อมีต้นไม้นะครับมีต้นไม้เดี๋ยวขอใช้ต้นอบนะครับไม่ใช่ต้นเบิร์ด
เลยแล้วก็ร้องไห้เพราะเนื่องจากใครจะนึกว่า จ่าแกเคยเป็นจ่า
เดี๋ยวขอเปิดเสียงก่อน
แล้วตอนที่แกมาผับถามว่าผับไม่ตรวจอาวุธเลยเหรอคือการ์ดหน้าประตูก็ถามบอกจ่าคนนี้จ่าเอาปืนมาหรือเปล่าจ่าบอกไม่เอามา
ตัดต้นไม้เลยครับ
แหมเลยดิฮะล่าสุดมันมีคลิปเหตุการณ์ที่นักท่องเที่ยวกรีดร้องและถูกหากระสุนตอนที่ยิง
แล้วพรุ่งนี้จะเป็น EP 2 นะครับ แต่ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับที่สร้างกำแพง
นำเอาอุปกรณ์มาทำการจับปลากันเขาเไม่ว่าจะเป็นแห
ไอ้ skeleton สัตว์ เงาเรื่องเหรอ อย่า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 
บางคนก็ใช้ปืนยิงปลา
ฆ่าให้หมดอย่าให้มันเหลือ
ถือว่า ปลานั้น ได้ค่อนข้างเยอะนะคะได้ไปหลายกิโลกรัม
ฆ่าให้หมดเลยจะได้เอากระดูกไปให้หมาแค่นั้นเอง
ส่วนนำไปกินบางส่วนก็ขายกันสดๆนะคะขายกันบริเวณ
ซอมบี้ด้วยอุ้ย creeper
ที่จับปลานั่นเลยค่ะ
creeper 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 เฮ้ยโอ้โห
แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือที่ชาวบ้านเขาออกมาหาปลาค่ะ เป็นจุดที่อยู่ติดกับบ่อที่เกษตรกรเขาเลี้ยงปลาไว้
ว้าย อุ้ยอุ้ยถอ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 ย ไม่ได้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 
ว่าก่อนหน้านี้นะคะเกษตรกรหลายเจ้าจะพยายามที่นำเอาเครื่องมือมาเสริมนะคะ
เราต้องปกป้องให้มันไม่ได้ ว้าย อุ้ยอุ้ยเกือบ
นำเอาตะข่ายมาล้อมรอบบ่อที่
เอาเจ้าเหรอฮะ skeleton
เลี้ยงปลาไว้ แต่ปรากฏว่าปีนี้น้ำมันหลากมาค่อนข้างมากนะคะก็เลยทำให้เอาไม่อยู่นะคะปลาที่อยู่ในบ่อก็เลยเล็ดลอดออกมานะคะเพราะฉะนั้นปลาที่ได้
ไปมาใครโอ้ได้
กันบางส่วนก็เป็นปลา
สัตว์ เหรอ
ของเขาเลี้ยงไว้นั่นแหละค่ะ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่9นะคะก็เป็นหนึ่งในเกษตรกรที่เลี้ยงปลาค่ะบอกว่า
ไม่ได้แล้วล่ะตอนนี้มีมากเกินไปมันต้องถอยทัพก่อนถอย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 
ปีนี้ผู้เลี้ยงปลานั้น
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาว่ากันทีหลัง
ถือว่าขาดทุนหนักหนาสาหัสนะคะเพราะว่าส่วนหนึ่งก็เป็นเงินลงทุนที่นำปลามาเลี้ยงค่าอาหารปลาและอีกส่วนหนึ่งก็คืออุปกรณ์ต่างๆที่นำมาป้องกัน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่มีอะไรละ
ไม่ให้ปลาหลุดเล็ดลอดออกจากบ่อแต่ก็เอาไม่อยู่นะคะและบางส่วนที่สามารถจับปลาไปก่อนหน้าชิงจับปลาไปก่อนหน้าที่น้ำจะหลากมาแล้ว
ไม่ได้แล้วล่ะ มันต้องถอยทัพ skeleton มันก็ต้องอยู่ด้านหน้าดิ ไม่ได้แล้วมันต้องไปนอนอะไรตรงนั้นก่อน
ก็ถูกพวกปลา ไว้ตรงกลางเพราะว่าหลายคนรู้ดีค่ะว่าเป็นปลาที่ถูกจับมาเพราะว่าต้องการหนีน้ำท่วมค่ะ
ไม่ใช่ห้องนี้ หาห้องพักก่อนตอนนี้มีมากเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เจ้าเหรอฮะ เจ้าบ้านรีบเข้าไปเร็ว
ปลาที่กำลังจะล่อแร่เน่าเหล่ไม่เน่าเหล่ก็เหมือนกับปลาที่เราจะต้องรีบขาย ไปถึงมือ
ขอนอนก่อนตอนนี้ไม่ไหวแล้ว
ครับ ผมก็จะเป็นพ่อค้าทราบดีการจับปลาเพื่อรีดมีน้ำเนี่ยเป็นอย่างไร
อย่ากิน เดี๋ยว คืนนี้
คือรีดมีน้ำเนี่ยเอาปลา
ยังไม่ทันสร้างบ้านอะไรเลยมีหาเรื่องกันจนได้
ไอ้ตัวนี้
เดี๋ยวดัส
ส่วนสถานการณ์น้ำที่ตำบลบางจากอำเภอวิเศษชัยชาญจุดที่ทีมข่าวยืนอยู่นี้นะคะถือว่าตอนนี้ผลกระทบก็ยังคงกินเป็นวงกว้างนะคะเพราะว่าจุดนี้ไม่ได้รับผลกระทบแค่จากแม่น้ำน้อยที่เอ่อท้นเข้ามาเท่านั้นแต่ว่ายังรับน้ำจากโซนของแม่น้ำเจ้าพระยาที่หลากมาตั้งแต่สิงห์บุรีผ่านอำเภอเมืองแล้วก็ไล่มาจนถึงที่อำเภอวิเศษชัยชาญจุดนี้ด้วยนะคะซึ่งจุดนี้ถือว่าเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำมากๆเป็น
ไปครับไปหาหมากัน หมาจ๋า มานี้หน่อยแจ้
ที่จะไหลส่งต่อไปที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาและถามว่าแม้ว่าน้ำเนี่ยมันจะไปที่อยุธยาจริงๆแต่ว่ามันไปได้ง่ายขนาดนั้นไหมเท่าที่ทีมข่าวสอบถามกับผู้นำชุมชนรวมถึงชาวบ้านนะคะก็บอกว่าการระบายน้ำมายังพื้นที่ด้านล่างนั้นก็ทำได้ไม่ง่ายค่ะเพราะว่าพื้นที่ด้านล่างนั้น
มีอะไรของให้ฟาฟา ตรงไหน ไหนล่ะ ไม่มีเลย เฮ้ยหายไปไหนแล้วลืมหมดละเดี๋ยว ตรงนั้นหรือเปล่า เดี๋ยวขึ้นก่อน
ก็มีน้ำท่วมที่หนักหนาสาหัสอยู่แล้วมันเหมือนน้ำที่เต็มแก้วเพราะฉะนั้นน้ำที่มันเอ่ออยู่บริเวณนี้ก็ไหลไปทางอยุธยานั้นก็ทำได้ค่อนข้างยากค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะทีมข่าวอยู่ที่ตำบลบางจักพยายามสอบถามกับชาวบ้านนะคะว่าตอนนี้ยังขาดเหลืออะไรไหมต้องการความช่วยเหลืออะไรจากหน่วยงานต่างๆที่จะเข้ามาสนับสนุนนะคะชาวบ้านบอกว่าสิ่งที่ต้องการมากที่สุดตอนนี้ก็คือน้ำเปล่านะคะ
ไม่น่าจะมีหาอย่างนี้ยังไง เอ้าหายไปไหนแล้ววะ เฮ้ย อะไรวะ
ซึ่งถือว่าจำเป็นมากๆและ
อะไรวะ
อีกหนึ่งอย่างที่ต้องการก็คืออยากให้น้ำมันลดมันไปจากจุดนี้โดยเร็วเพราะว่าถ้าน้ำแห้งเมื่อไหร่เขาก็สามารถพึ่งพาตนเองได้ค่ะ
มันเมื่อกี้ยังอยู่เลยอะ หรือว่ามันสปอนได้ เดี๋ยวปล่อยไปเถอะ ไม่ช่างมันเถอะเดี๋ยวไปสร้างบ้านกันดีกว่า
คุณปรารถนานะคะนี่คือสถานการณ์ล่าสุดจากที่จังหวัดอ่างทองนะคะอีกหนึ่งอย่างที่ประชาชนพูดถึงก็คืออยากจะได้เรื่องของเงินเยียวยานะคะซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีเองค่ะท่านก็ได้สั่งให้หน่วยงานต่างๆเร่งเข้าไปช่วยเหลือเยียวยาประชาชนท่านบอกว่าไม่ต้องรอน้ำลดนะคะต้องทำให้ได้เร็วที่สุดทีนี้มีกระแสข่าวออกมาบอกว่าเงินเยียวยาอาจจะให้ครอบครัวละ
เดี๋ยวขอให้แลกชาวบ้านหน่อยสิว่าจะได้อะไร อ๋อมันต้องใช้ศึกษา 12แต่เราได้ประมาณ ไม่มีนะครับตอนนี้ไม่มี
5,000 บาทยึดตามแนวทางคนละ 50หรือเปล่า
หาอะไรนี่ไปสร้างอัน
ปรากฏว่าวันนี้โฆษกรัฐบาลออกมาชี้แจงนะคะว่าวันนี้ครม.ยังไม่เคาะที่ตัวเลขนี้นะคะอีกค่ะที่เพิ่มขึ้น
อุ้ยหูเฉีย อะไรเนี่ย มากันต่อเลยครับ
เราพักตรงนี้กันครู่หนึ่งค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าไปดูที่อังกฤษนะคะได้มีการเปิดตัวใหม่เป็นทางการแล้วแล้วก็ทีนี้ค่ะนายกคนใหม่ก็ได้กล่าวปราศรัย
เจ้าเหรอ เอาเหรอ เฮ้ยมีวัวด้วยแต่เราไม่อยากฆ่าวันนี้มี
แรก เนื้อหาที่เขาพูด
อยู่ในกรงอยู่แล้วล่ะ
ว่าแนวทางของเขาค่ะ
แต่หมาซึ่งมันหายนะครับ
อะไรให้กับประเทศบ้างช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ
มาต่อ คือไก่ไปเลย ปล่อยแล้วนะมาตัดเจ้าเหรอ เจ้าเหรอ ฮะ มาครับมาสร้างบ้านเลยวัยรุ่น แหวก่อนจะทำอะไรที่ดินก่อน จนกว่าให้นางที่มันเต็ม ขอเปิดเสียงหน่อยมันไม่ดัง เสียงเบาๆก็ขอโทษด้วยนะครับพอดี มีเสียงรบกวนนิดๆเอาช่างมันเถอะ ตอนนี้เรายังไม่ได้สร้างบ้านเพราะว่าจะเอาดินมาใส่นะครับ จะเอาดินเยอะๆจะได้เอาดินเพิ่มแล้วก็สร้างกำแพงเพิ่มนะครับ พื้นที่นี้จะเป็นที่สร้างกำแพง จะได้ให้มันถึง หัวบ้านของเรา เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ
มหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ด
โอเคหลังจาก
จบการศึกษาด้านปรัชญาการเมืองและเศรษฐศาสตร์และจบปริญญาโทด้านบริหารธุรกิจ
เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาต่อแล้วครับผม
จากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดในสหรัฐนะคะ
เอาเลยแล้วกันบ้านสองชั้น
จากนั้นค่ะเริ่มต้นชีวิตของการทำงานเป็นนักวิเคราะห์ของธนาคารเพื่อการลงทุนโกลแมนแซกก่อนจะเข้าเป็นสมาชิกพรรคอนุรักษ์นิยมเมื่อปี 2014 และได้รับเลือกเป็นสมาชิกรัฐสภาในปี 2015 ในปี
ทำต่อไป เดี๋ยวขวานออกไปก่อน เราเอาไม้มาเพิ่มไปเรียบร้อยแล้วครับผมเอานี่ไป เอานี่ก่อนเอากลับมาก่อน
2020 สุนักได้รับแต่งตั้งให้เป็นรัฐมนตรีคลังในสมัยนายกบอริส จอนสันท่ามกลางการระบาดของโควิด -19 ที่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจอย่างหนัก ซึ่งณขณะนั้นเขาสัญญาว่าจะช่วยเหลือประชาชน
อันนี้จะเป็นที่ หินนะครับหิน
ให้ผ่านพ้นวิกฤตเศรษฐกิจในช่วงการระบาดใหญ่
เฮ้ย หิน
และประกาศแผนช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการล็อกดาวน์โควิด
เดี๋ยวเราจะไปเข้าถ้ำนะครับ
มูลค่า
จะได้ไปขุดหิน
350,000 ล้านปอนด์หรือราว 15 ล้านล้านบาท
แล้วก็ไปหาเพชรนะครับ
และนั่นทำให้เขาได้รับคะแนนนิยมที่เพิ่มสูงขึ้น
เรียบร้อยแล้วครับผมบ้านจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราค่อยเอาไม้มาวางเสานะครับ
นอกจากนี้ค่ะซูนักยังเป็นหนึ่งในคนที่รวยติดโผของสหราชอาณาจักรด้วย
เดี๋ยวขอไปตัดคลิปแป๊บ
เนื่องจาก จากคราบหนังเหนือผมใจเต็มที่
โอเคสร้างบ้านเลยแล้วครับผม
เชิญคะตอนนี้ซักผ้าที่บ้างคะ
ได้ไปเอาหิน หลังจากตัดคลิปไปเอา
ใช้ใหม่
พวกหิน
แฟรฉีดผ้าหอมแค่ฉีด
ไปเอาหินเรียบร้อยแล้วครับผม
จริงทั้งเตียงโซฟา
เอาไป
เขาแล้วซักใหม่ดาวนี่สเปรย์ฉีดผ้าหอม
โอเค มาลงคลิปต่อเลยครับผม
ดาวนี่สุดช่วยป้องกันผ้ายับ ผ้ายับช่วยหลังซัก ลืมไปได้เลย ด้วยเทคโนโลยีที่เหนือชั้นกว่าของ Vivo Essence ช่วยป้องกันรอยยับ
หินก็ไม่พออีก
ผ้าอยู่ทรง
เดี๋ยวเอาหินมาเอาหินมาก่อน
เรียบใส่ได้เลย ดาวนี่สุดช่วยป้องกันผ้ายับ
อ้อนี่ดึกแล้วนะครับ เดี๋ยว ค่อยมาก่อสร้างต่อนะครับ ตอนนี้ซอมบี้มีเยอะเกินไป เดี๋ยวขอตัดคลิปแป๊บ โอเค หลังจากตัดคลิปที่นอนนะครับ
ส่วนประกอบ
ไปต่อเลยครับ
มันยูคาลิปตัสแคริบีที่ช่วยบรรเทาอาการคัดจมูกและลด
ไปสร้างบ้านต่อนะครับ
โอโบรายาทาระเหยบรรเทาอาการ
จะเสร็จวันไหนก็ไม่รู้นะครับ
จากน้ำดื่มสาว
แต่เราเห็น มันเกิดจากอะไร
เกิดจากรังแคใช้ Head and Shoulders ที่เหนือกว่า 5 เท่า ช่วยขจัดรังแคและความคัน
หินไม่พออ่ะ มันต้องไปขุด เผาเนื้อก่อนนะครับ เฮ้ยวางเพิ่ม เอาไหนอันไหนที่ไม่ใช้เอาออกเอ้ย ถ้าไม่ใช้ออก อันนี้จะพังละ มีแค่5อัน เดี๋ยวเราไปขุดนะครับ
เลือก LPR เพื่อโลก
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับ